สวัสดีค่ะ อ่าจริงๆ ตอนนี้ต้องพูดว่า good night แล้ว เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใกล้ถึงเวลานอนแล้วนะคะทุกคน แต่ว่ามีคนนึงไม่ยอมนอนนะคะ เอิ่มวันนี้นะคะก็เลยจะมารีวิวนะคะเป็นเป็นตัวช่วยสำหรับคนที่นอนหลับยากหรือว่านอนไม่หลับนะคะ อ่ะมินนี่โชว์แล้วค่ะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ เป็น N*Out นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ก็คือเป็น L-theanine นะคะ L-theanine มันจะเป็นเหมือนกับว่ากรดอะมิโนที่เกิดขึ้นจากพวกต้นไม้นะคะ ในธรรมชาติ ก็จริงๆแล้วพอลองไป search ดู ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นพวกใบชาเขียว ใบชาเขียวที่เป็นยอดอ่อนนะคะ ซึ่งเขาจะใช้สารตัวนี้แพร่หลายมาก โดยเฉพาะคนญี่ปุ่นนะคะ ก็คือเขาจะมีหน้าที่ในการที่จะช่วยให้สมองของเราเนี่ยนะคะ ผ่อนคลายนะคะ ลดความตึงเครียดนะคะ แล้วก็ทำให้มีสมาธิมากขึ้นนะคะ แต่ว่าพอเรามาปรับนะคะ มาใช้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการนอนหลับนะคะ เราทานก่อนนอน มันก็จะทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวมิลลี่ มันก็จะช่วยทำให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็
อันนี้ของลี่
ทำให้หลับลึกด้วยนะคะ แล้วก็พอกินลงไปแล้วจะมีอาการแบบ
นี่หลอดของลี่
เหมือนกินไวน์อ่ะ คือเหมือนจะบอกว่าเมาหรือเปล่า ประมาณนั้นแบบมึนๆ แล้วก็แบบหลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เหมาะสำหรับคนที่นอนไม่ค่อยหลับหรือว่าคนที่มีความภาวะความตึงเครียดนะคะ
อุ้ย
อย่างเช่นต้องไป present งานพรุ่งนี้หรือว่าวันรุ่งขึ้นนะคะ
ไปแกะ
ต้องตื่นเช้าไปทำธุระอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเครียดและนอนไม่หลับนะคะ
ไปแกะมามี
อ่ะ เดี๋ยวมินนี่จะกินนะคะ เพราะว่ามินนี่บอกว่ามันอร่อยมากนะคะ แต่ว่าอ่าปุ้ยไม่ได้ให้มินนี่กินทุกวันนะคะอันนี้ขออนุญาตบอกก่อนเลยเพราะว่ามินนี่ยังเด็กมากนะคะอ่าแต่ว่าบางทีปุ้ยก็จะกินบางทีปุ้ยเครียดๆนะคะ นอนไม่หลับก็ช่วยได้นะคะ ก็เลยมาแชร์นะคะสำหรับคนที่นอนไม่หลับตัวเนี้ยก็ดีมากๆเลย นอกจากมีอาทีอันนี้
อร่อยมากเลยอะมามี
อ่ะรสชาติเป็นยังไงคะ
รสชาติหวาน
นอกจากอาทีอันนี้แล้วนะคะ
หวาน หวานอร่อย
นอกจากอาทีนี้นะมันก็จะมีส่วนผสมของแบบพวกน้ำผลไม้แล้วก็คอลลาเจนด้วยนะคะ เขาจะมีน้ำทับทิมนะคะ น้ำแอปเปิลนะคะ พุทราเข้มข้น น้ำอะเซโรลาเชอร์รี่นะคะ แล้วก็มีสารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะ โอเค เป็นประมาณนี้นะคะ ก็มีรายละเอียดเขียนไว้ด้านหลังกล่องนะคะ เป็นแบรนด์ของ Nutrilite นะคะ แต่ว่าเป็น Product Style แบบเป็น Lifestyle Supplement นะคะ ก็คือเหมือนทำให้กินง่ายขึ้นสำหรับคนที่แบบไม่ได้รู้สึกว่าอยากกินอาหารเสริมเป็นเม็ดหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าพอเป็นแบบนี้มันก็ทำให้เหมือนกับ สนุกขึ้นแล้วได้ประโยชน์เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้เนาะทำให้เราหลับสบายนะคะ มิลลี่ รสชาติเป็นยังไงคะ
เหมือนเหมือนมันจะมีรสรสกล้วยหอม อร่อย
ไม่ใช่ละกล้วยหอม ไม่น่าใช่นะมิลลี่ กล้วยหอมอะ
มันเรียกว่ามันจะรส
มิลลี่
อร่อยหวาน
เชื่อได้ปะเนี่ย จริงๆ ปุ้ยลองกินมาหลายรอบแล้ว รสชาติมันจะเหมือนยาแก้ไอเด็กอะค่ะ ความรู้สึกประมาณนั้นเลยนะ เหมือนตอนที่แบบเด็กๆแม่บอก
แต่เหมือนมากเลยอ่ะ
แม่ให้กินยาแล้ววิ่งหนีทั่วบ้านที่ไม่ยอมกินยาประมาณนั้นเลยจำได้
มันได้
เป็นเหมือนรสชาติยาน้ำของเด็กอะซึ่งมันก็จะเป็นรสชาติที่เด็กชอบมันก็
มันจะรสรสชาติยาแก้ไอเหมือนกันนะ
อ่ะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมมิลลี่ถึงชอบกินแล้วก็มาขอกินนะคะ เพราะว่ารสชาติเหมือนยาน้ำเด็กอะค่ะทุกคน ค่ะพอกินหลายๆรอบเราก็เริ่มชินกับรสชาตินะคะ บางทีก็จะไปผสมกับคอลลาเจนที่กินก่อนนอนนะคะ ก็จะช่วยให้รสชาติดีขึ้นนะคะ จริงๆมันไม่ได้ยากหรอก มันขวดแค่นี้เองแบบกระดกกรึบเดียวมันก็หมดแล้วอะอืม
เหมือนมันจะจิ๋วมากเลยนะน่ารัก
อ่ามิลลี่กินแล้วมิลลี่รู้สึกยังไงคะ
กินแล้วรู้สึกรู้สึกสดชื่น
กินแล้วรู้สึกสดชื่นเราจะได้นอนไหมวันเนี้ย กินแล้วรู้สึกยังไง
รู้สึก
นี่มันมีง่วงแล้วนะ พอกินไปปุ๊บนี่มึนเลยอะ หรือว่ามันไม่มีผลเอฟเฟกต์กับเด็กนะ ง่วงปะ กินแล้วง่วงปะ กินหมดหรือยัง
ยัง
กินให้หมด กินให้หมด
ยัง
หมดหรือยัง
ยัง
เนี่ยมันลีลาเนี่ยมิลลี่กินให้หมดเร็วๆ มิลลี่แบบกินเหมือนแบบของอร่อยที่แบบต้องค่อยๆกินอะไรเงี้ยแบบซึมซับรสชาติแบบ อะไรอย่างเงี้ยแบบ กินแบบให้มันเร็วๆเร็วแล้วคนอื่นเขารอดูรีวิวอยู่ว่ามิลลี่กินแล้วจะเป็นยังไง ยังไงยังไงเล่า
อร่อยมากเลยแต่ว่าเหมือนรสกาแฟ
เป็นรสกาแฟด้วย เครียดเลย คือกินเพื่อให้ง่วงแล้วนอนหลับแต่มิลลี่บอกว่าเหมือนกาแฟ เป็นยังไง หมดยัง
ไม่รู้หรอก
ไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อย อีกอึกเดียวก็หมดแล้วอ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ามิลลี่จะหลับหรือเปล่า เป็นไงเล่าสิ
ไม่เห็นหลับเลยแต่ว่า ยังใกล้จะหลับแล้ว
เหรอ รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
ไม่ได้รู้สึก
ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ มันมีว่ามันมีมึนเริ่มมึนๆแล้วอ่ะมินี่มันมีแบบแบบเมาเมาอยากนอนอ่ะ มีว่ามันมีนอนเลยดีกว่านะมินี่ เรามันมีนอนเลยดีกว่านะ
มันเรียกว่ามันนี่จะตื่นเต้นอ่ะ
อ่ะ ในกล่องนี้นะคะ
มันเรียกว่ามันนี่จะ
ห้าร้อยเก้าสิบบาทเดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดก่อนห้าร้อยเก้าอ่ะห้าร้อยสี่สิบบาทนะคะมีทั้งหมดแปดขวดนะคะก็คือตกขวดละหกสิบกว่าบาทนะคะ
มามี
เป็นประมาณนี้นะคะเหมือน เป็นเครื่องดื่มที่ที่เอ่อดื่มก่อนนอนนะคะ โอเคอ่ะมิลลี่มีอะไรพูดพูดมิลลี่พูดเลยค่ะ
พอเราไม่ได้กินมันนี่จะ รู้สึกสดชื่นแล้วก็อร่อยแล้วก็รู้สึกจะจะตื่น
สงสัยมันมิจะขายไม่ได้แล้วมิลลี่กินแล้วรู้สึกสดชื่นอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันนี่ทานนี่กินมันนี่จะรู้สึกตื่นเต้น
โอเค โอเคเราคงขายไม่ออกแล้วมิลลี่ถ้าเกิดว่ามันกินแล้วถ้าเขาบอกว่ากินแล้วมันง่วงนอนเราไม่ได้กินแล้วสดชื่นเนี่ย จะนอนยัง นอนไหม
ยัง
นอนไหมนอนกันเถอะ นะ นอนนะไปเอาขวดมาทิ้ง bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye ค่ะ good night นะคะ หลับยัง
ง่วง
ง่วงแล้ว ง่วงแล้ว
ไม่แล้ว
นอนเลยไหมนอนนะ good night good night มิลลี่ I love you I love you good night นอนเลยนอนเลย หลับยัง หลับยัง Good night Good night มิลลี่ I love you I love you มิลลี่ Good night.